ทำคนเดียวไม่เหนื่อยเหรอแก
เนี่ยเหนื่อยแล้วรอเนี่ยรอตอนเย็นก็
โอ้เหงื่อเต็มเลย
เนี่ยอย่าลืมนะไอ้หวังเนี่ยมันรอมันขับรถชนรถอะไรตลอดเลยเนี่ย การพนันก็อย่าไปยุ่งแล้วมีเพื่อนอีกคนนึงก็อยากให้ระวังหน่อยไอ้นั่นมันแว้นแว้นไงก็กลัว
แล้วเราแกห่วงปะ
ก็เป็นห่วงไม่อยากให้เป็นแบบมันไง
แล้วอีกิฟแกห่วงปะ
ห่วงหมดนั่นแหละห่วงเพื่อนเราหมดทุกคนนั่นแหละ
เขาห่วงอีกิฟกับเราเท่ากันเหรอ
ห่วงเท่ากันหมดอ่ะโหเรารักเพื่อนเท่ากันเราเป็นคนเอาเพื่อนเอาฝูงเรา
แล้วเยมา
ห่วงมากห่วงทุกคน
จริงเหรอแล้วอีมุกอะ
ห่วงอันนี้ห่วงเป็นพิเศษเลยคนนี้เพราะว่า ไม่สุขภาพเขาไม่ค่อยดีเราก็เป็นห่วง
อ๋อแล้วอีมุกกับแกเป็นไงบ้างอ่ะช่วงนี้
ก็เฉยๆอ่ะเขาก็ตามจีบเราอยู่เรื่อยเราก็ ทำงานไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
แล้วแกชอบมันบ้างวะ
เอาไอ้หวังก่อนไหม <laughs> ไอ้หวังจะตายแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ไปเยี่ยมมันได้มันตอนนี้มันอยู่บ้านกับ
ไม่ก็ฉันอยู่กับแกไงฉันก็อยากคุยกับแก
แต่ไอ้หวังอยู่บ้านกำนันก็ไปดูมันได้
ดีนะวันเนี้ย
ป้าครับป้าลูกชิ้นครับผมเนี่ยได้ผ่าไอ้หวังอ่ะ หลานยี่นงครับผมครับใช่ อยู่บ้านกำนันครับผมครับครับดีครับ
วันนี้แกหนุ่มดีนะ
แต่งตัวดีทุกวันจริงไหม
กลิ่นก็หอมอ่ะ แต่แกยังไม่ได้แปรงฟันปะ
ไม่แต่แปลงทุกวัน <laughs> วันนี้วันพระป่ะ
แกคงกินลูกชิ้นอ่ะใช่
ใช่วันพระเราแปลงทุกวันพระเลยจริง นี่วันพระใหญ่ด้วยแปลงสองรอบไปนะตอนเช้ามีบ้วนปากด้วยนะ
อ๋อนี่เสร็จยังอ่ะ
ยังเนี่ยรอคนมาซื้อนะ
แกนั่ง แกตกลงแกกับไอ้มุกอ่ะ ก็ไม่ได้มีมันคบกันอยู่หรอ
ไม่ได้คบกันไอ้หวังก็แอบชอบอยู่แต่ตอนนี้ไอ้หวังมันเจ็บขาไงมันรถล้มไงเราก็เป็นห่วงมันแบบ
ไม่แกวันนี้เรามีของมาฝากด้วยแก ถ้าแกฉันมียาแก้ปวดท้องเมนมาฝาก
จริงไหม
เนี่ยมันช่วยแก้ปวดได้หลายเรื่อง
มันแก้เจ็บขาหอยหวังได้ใช่ไหม
ได้
ใช่ไอ้หวังน่ะ
ไม่แต่ฉันเอามาให้แกเว้ย
กลัวมันจะตายไงมันเหนื่อยมันโอ้ยเล่นการพนันกินเหล้าเมายาขับรถขับเรือ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเอาไว้ดมตอนนอนเถอะแกนอนไม่หลับ
ใช่ต้องให้หวังเดี๋ยวเอาไปฝากไอ้หวังมันจริง หอมดีหอมดี
ที่เจ้ามันก็เป็นว่าจะมันใจมันก็ไล่ไปหอแกทุกเช้าค่ำเลยเว้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็อยากมีแกอยู่แค่แกให้แค่แกเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตแกฉันว่าฉันชอบแกว่ะ
น้ำ ฟังไม่ทัน <laughs> เราฟังไม่ทันอ่ะ ขออีกรอบได้ป่ะ
ฉันว่า ฉันชอบแกว่ะ เว้ย แล้วเจอกันเว้ยนะ
ลืมนะไอ้หวังอ่ะอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะ